ครับพี่น้องครับ
ครับ
ทีมงาน นครลิ้นฟ้านะครับ ตอนนี้รอเลขกำกับอยู่นะครับพี่น้องครับ
45 90 สู้ทั้งกำนะครับ นิดเดียวได้
นครลิ้นฟ้านะครับ
50ได้45 90 อ้าว
ครับ 45 90นะครับอ่ะเลขกำกับนะครับ
ไอ้ชู้สู้แล้ว
นครลิ้นฟ้านะครับ45 90 นะครับ
แต่มื่อนี้ก๋วยเตี๋ยวกระป๋องไอ้ชู้สู้ลูกก็ได้
เลขกำกับนะครับ
จับฉลากไปเข้าบ้านบุญ บ้านท้องบุญ
นครลิ้นฟ้านะครับ อ่ะลุ้นกันนะครับ ปีศาจหางจังยังซุ่มหน่อยนะครับพี่น้องครับนครลิ้นฟ้านะครับ
ครับเรียบร้อยนะครับขออนุญาตท่านเพราะว่าท่านช่างเพิ่ง แจ้งแล้ว ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆไม่หลาย ขอที่นั่ง จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกไป ไปลูกไปหมุนตะต้องเลยนะครับพี่น้องครับนครลิ้นฟ้านะครับ
ไปลูกป้า
ล่างไปดูล่างไป
โอ้ย
ที่นี่นะครับพี่น้องครับ
มาในตำแหน่งโปรดติดตาม
จังหวัดแรกสวยงามมากๆนะครับการเดินทางของนครลิ้นฟ้านะครับ
นะเพราะตัวเลขมันสูงท่าน
ล่างไปลูกล่างไป
โอ้ย25 วิยังมอนกลุ่มอยู่
ล่างไปลูกล่างไป
กำลังจะ35กำลังจะ40ยังไม่ได้เวลา
เขามือได้
โยกติด
เตรียมโย
เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ
ในตัวเลข50
สวยงามมากๆนะครับ
วางหางเรียบร้อย
สวยงามมากๆนะครับข้อสูข้อโจดีมากๆนะครับ นครลิ้นฟ้านะครับ
ระบบการเปิดระบบการเผา ถือว่าต่อเนื่องดีมากๆหางดี
หางดีครับ
เงินเดิมพัน
ครับพี่น้องครับตามมาลุ้นกับทีมงานนครลิ้นฟ้านะครับจังหวัดแรกสวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ
วันเงินแสนจะบันกลางปี
110พันไป
นี่นะครับพี่น้องครับนครลิ้นฟ้านะครับโอ้ยสวยงามมากๆนะครับการเดินทางจังหวัดแรกนะครับ ครับ สวยงามมากๆนะครับมาลุ้นกับทีมงานนครลิ้นฟ้าได้เลยครับนี่สวยงามนะครับ เอารูปนึงครับรูปนึงไป สวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับ
โยกเบาๆลงเบาๆ
เบาๆลงเบาๆนะครับ นี่ครับทีมงานนครลิ้นฟ้านะครับ ครับนครลิ้นฟ้าครับสุดยอดนะครับ เอารูปหนึ่งลูกพี่ลูกพี่รูปหนึ่ง
150ผ่านไป
สวยงามสวยงามครับสวยงามสวยงาม งามมากๆนะครับ
โยกเบาๆ
ลง
เบาเบา บวกเจเน่า
หลงบัง
ครับบ่วนนะครับเมบขวางท่าเดียวนะครับ
บ้านทีนี้
ครับนครลิ้นฟ้านะครับตอนนี้กำลังลุ่น หางอยู่นะครับเบื้องเลข400นะครับมื้อนี้นะครับนครลิ้นฟ้านะครับพี่น้อง เลขสูงนะครับมัน45 90นะครับ
ก็เป็นว่าที่เลขสูงนั่น
230ผ่านไป อันไม่ต้องโอนไปเด้อที่เป็นคนว่าอยู่ในสวงใจอย่างเรา พ่อแม่ เป็นที่เล่าดีหน่อยกำมาหลายพวกเป็นบ่ แล้วว่าเป็นก็พอบ่อยากปากอยากเบา นี่เล่าดีนั่นกำมาหลาย
ให้เดินไปมันมาพอดี
น้อยเมื่อลีลาวดี ลีลาวดีไปพ่อจังไหนจังกำขัดกำเน่แท้เธอ
ให้ลูกพี่
เดินเดินเดิน
ผ่านไป
เป็นไฟลงแบบ ขวางได้หมุนนะครับ
ครับผมลงแบบนี้นะครับครับตอนนี้ก็จะหาสีนะครับ
สบายนะครับพี่น้องครับ
พี่น้องความสนใจนะเด้อ ให้ความสนใจนะนะครับฟังเสียงคนแอบไปเรื่อยๆ
ฟังว่าเลข90มันอยู่หม่องไหน
60ผ่านไป เบิกการเบิกกัน
ครับพี่น้องครับหางของนครลิ้นฟ้านะครับ
นะ เหมือนกันกินบ่หลายนะครับ80เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ90พัน
95พอดีครับ
ยังทำเวลา ตามลงมา
เติ้ง
ตึม ทันครับ5 วิก็กินตับแล้ว5 วิทำงาน395
395คะแนนนะครับนครลิ้นฟ้านะครับ